สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
กลับมาในช่วงที่สองของรายการท้าชนก้นครัวซึ่งในช่วงนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมไปตามหาวัตถุดิบของดีของอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีว่าที่นี่เขาจะมีอะไรให้เราจับมาท้าชนค้นหาสุดยอดพ่อครัวแม่ครัวตะหลิวทองคำกันบ้างต้องไปติดตามชมกันเลย
กลับมากันต่อนะคะในรายการท้าชนก้นครัวเองนะคะ
ใช่ครับตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่โรงเรียนวัดบัวแก้วเกสรครับผม
บัว เออนี่เราเรามาดูที่ห้องเรียนของน้องๆนะก็จะมีแบบอย่างที่บอกแหละก็จะมีเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษา
ครับ อ่า
มีหลายวิชาเองนะคะแต่ว่าวัตถุดิบของเราวันนี้ค่ะนนท์
ใช่
เราจะให้คุณผู้ชมนะคะ ไปดูวัตถุดิบกัน
ว่า
ว่าวันนี้เป็นอะไร คุณคิดมาว่าถ้าเกิดมาลาดหลุมแก้วจะต้องแบบกินอะไรของดีของเด็ดอะไร
กินหอย
หอยเออเพราะว่าเจดีหอยเนาะเคยได้ยินมามีหอยนางรมด้วย
อะไรนะ
หอยนางรม
หอยนางรมเหรอที่นี่เหรอครับ
เออ แต่ก็ไม่รู้ว่าเด็ดจริงหรือเปล่า เพราะว่าวัตถุดิบของเราวันนี้เนี่ยไม่ใช่หอยค่ะ
อ้าวเหรอฮะ
ใช่แล้ว
ผมผมคิดถึงหอยนู้นหอยหอยนี่
คิดไปเรื่อยใช่ไหมวัตถุดิบของเราวันนี้เป็นอะไร ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เรียกว่าพามาเดินกันแบบนี้ย้อนอดีตวันวานยังหวานอยู่กันชัดๆว่าแต่ผ่านหน้าห้องเรียนวิทยาศาสตร์วันนี้ก็เกี่ยวข้องกับวัตถุดิบของเรากันด้วยนั่นก็คือ อ้าวเห็นว่าเป็นผักแล้วก็อย่าเพิ่งหนีไปไหนล่ะเพราะผักที่จะนำมาประกอบเป็นวัตถุดิบของเราในวันนี้ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมเพราะมันคือเจ้าผักออร์แกนิกปลอดสารพิษซึ่งแหล่งที่ปลูกผักออร์แกนิกของที่นี่ก็อยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีซึ่งผมก็เก็บข้อมูลและก็ความรู้ดีๆจากผักออร์แกนิกมาฝากคุณผู้ชมกันละครับ ผักออร์แกนิกมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผักอินทรีย์คือผักที่ได้รับสารอาหารจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นซากพืชซากสัตว์รวมทั้งมูลสัตว์ต่างๆและเป็นผักปลอดสารพิษไม่ใช้ยาหรือสารเคมีใดๆทำให้เมื่อทานเข้าไปแล้วไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายซึ่งผักออร์แกนิกยอดฮิตของที่นี่ก็จะมีทั้งผักกาด red oak green oak butterhead ปลูกสลับหมุนเวียนกันไปและจะดูแลตั้งแต่การเพาะเมล็ดและการอนุบาลต้นอ่อนซึ่งจากกระบวนการการปลูกค่อนข้างปลอดภัยนี่เองไม่น่าล่ะครับมองไปทางไหนถึงมีแต่คนมาทานผักออร์แกนิกกันทั้งนั้น ส่วนในเรื่องของรสชาติของผักออร์แกนิกนั้นผักออร์แกนิกจะมีรสชาติที่ดีกว่าผักทั่วไปรวมถึงใครที่ชอบทานเนื้อนมไข่ก็ไม่ควรพลาดที่จะนำเอาผักออร์แกนิกไปทานร่วมด้วยรับรองเลยว่าอร่อยลงตัวแถมผักออร์แกนิกยังเข้าไปช่วยในเรื่องของการยับยั้งสารพิษที่อยู่กับเนื้อสัตว์นอกจากนี้ใครที่เป็นโรคมะเร็งโรคหัวใจและโรคความดันเจ้าผักออร์แกนิกพวกนี้ก็สามารถช่วยชะลอโรคเหล่านี้ได้นะครับ เอาล่ะ เห็นไหมล่ะครับว่าประโยชน์ของผักนั้นมีมากจริงๆ โดยเฉพาะกับผักออร์แกนิกที่นี่ นอกจากจะมีคุณค่าทางสารอาหารแล้ว ยังมีรสชาติที่สดอร่อย ยังไงคุณผู้ชมก็อย่าลืมหาซื้อผักออร์แกนิก มารับประทานบำรุงสุขภาพกันเยอะๆนะจ๊ะ
แต่ว่าตอนนี้เรารู้กันแล้วนะคะว่าวัตถุดิบที่ใช้ในการแข่งขันคือ ผักออร์แกนิก
ผักออร์แกนิกครับผมเป็นผักปลอดสารพิษใช่ไหม
เออ จริงเหรอผักออร์แกนิกเนี่ยมันดีกว่าผักทั่วไปยังไง มันก็เหมือนมันก็เป็นผักเหมือนกันหมดอะพี่ไม่เข้าใจ
คือเหมือนกับว่าเราปลูกโดยวิธีการธรรมชาติไม่มีสารเคมีเจือปนอย่างเช่นยาฆ่าแมลง
อ๋อ เออ อ่า
ลูกเหม็น
อ่า
นะครับเอ่อยาล้างห้องน้ำอย่างเงี้ยครับไม่ใส่
เออ แล้วแกจะใส่ไปทำไมวะปลูกผัก อย่างนี้พวกหญ้าอะไรเงี้ยมันขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ย
เออ
มันถือเป็นผักออร์แกนิกไหมที่เวลาแบบพี่เห็นเนี้ยนนนนชอบเอาให้แบบเพื่อนกิน
ผมถามนิดนึงแล้วกันว่าพี่กุ๊กไก่เนี่ย
เออ
ชอบทานหญ้าหรือเปล่าครับ
พี่เหรอถ้าเป็นหญ้าอ่อนอ่อนๆนะ
อ่า
แบบว่าใบเขียวๆ นุ่มๆนะน่ารักน่ารักคิ้วเข้มๆเออ
ครับ ถ้าเกิดผมเอาผมเอาหญ้า หญ้าอ่อนออร์แกนิกมาให้พี่กุ๊กไก่กินไหมครับ
เฮ้ยปลอดสารพิษด้วยพี่แบบรับประทานเรียบเลยค่ะคุณเออ
จริงเหรอเดี๋ยวลองไปดูสักคำสองคำนะ
<laughs> ฉันไม่ใช่อะไรบ้าหรอจะไปกินหญ้าอะไรเราเอาล่ะเรารู้วัตถุดิบกันไปแล้ว
เออ ครับ
ตอนนี้เนี่ยเรายังเหลือผู้เข้าแข่งขัน จริงๆเราเคยบอกมาตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่า
ครับ
คนที่จะมามาอาหารแข่งขันในรายการของเราเนี่ยบางคนบอกว่าเออฉันต้องเป็นเชฟหรือเปล่า
เออ
ต้องเป็นพ่อครัวแบบระดับแบบมือหนึ่งของอำเภอหรือเปล่า วันนี้เนี่ยนะคะพิเศษมากๆเพราะว่าเป็นผู้แข่งขันจากทางบ้านที่อยากจะเข้ามาแข่งขันกับเรา
อ๋อ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยเปิดรับทุกคนเลยใช่ไหมครับที่จะมาเข้าแข่งขันอืม
ใช่ ใช่ และวันนี้นะคะจะเป็นพ่อครัว
อืม
กับแม่ครัวมาแข่งขันนะคะเขาเป็นใครไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ
อ๋อเหรอ อยากรู้อีกแล้ว
หรือจริงเหรอสอนรู้สัตว์เห็นนะคะ
ผู้เข้าแข่งขันทีมแรกของเราในวันนี้ได้แก่ทีมขิงแก่ของสองน้าหลานสุดแซ่บน้าเขียดและน้องแพรวที่ขอยกผักมาทั้งสวนซึ่งทั้งสองคนจะมีทีเด็ดอะไรให้ชนะใจกรรมการต้องไปฟังสองน้าหลานเขาพูดกันดีกว่า
สวัสดีครับผมพีระสงวนศรีครับ
สวัสดีค่ะ น้องแพรวค่ะ
ผมทีมขิงแก่ครับสองคนน้าหลานจะมาแข่งขันกับทีม
แม่บ้านคูขวางค่ะ
จะดูสิครับว่ารสชาติของผมกับรสชาติอาหารของเขาใครจะอร่อยกว่ากันระหว่างเมนูของเขากับของผมคือเมนู
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนออร์แกนิกค่ะ
ผมจะมาท้าชนกับ เมี่ยงปลาทูระหว่างเมี่ยงปลาทูกับก๋วยเตี๋ยวลุยสวนของเราใครจะถึงอกถึงใจจะจะอร่อยกว่ากัน
ค่ะ แต่ก็คงสู้ของเราไม่ได้ใช่ไหมนะเขียด
ใช่เพราะของเรายกมาทั้งสวนสวนที่สะอาดบริสุทธิ์ปลอดสารพิษ
แน่ค่ะ
แล้วน้ำจิ้มของเราก็สดใหม่จากหัวใจพ่อครัวพวกเรา
ใช่ค่ะ
เฮ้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 สู้ตายครับ
สู้ค่ะ
พบกับทีมพ่อครัวกันไปแล้วคราวนี้ก็ถึงทีมแม่ครัวสองสาวทีมแม่บ้านคู่ขวางนำโดยแม่เต๋าและแม่คำเวียงที่วันนี้ขอการันตีด้วยเมี่ยงผักสูตรเด็ดซึ่งทั้งสองคนจะมั่นใจขนาดไหนต้องไปพิสูจน์กัน
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อพิตมัยขาวขำ มาจากกลุ่มแม่บ้านตำบลภูขวางค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อคำเวียงศรีเพชร มาจากตำบลคูฝาง เป็นแม่บ้าน และเป็นชมรมสูงอายุด้วยค่ะ ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้กิจการที่บ้านก็เป็นแม่บ้าน ทำอาหารที่บ้าน แล้วก็ ทำสวนทำไร่ไม่รู้ว่าสารพัดนะ
เป็นแม่บ้านค่ะ อาชีพหลักก็คือ ค้าขายแล้วก็ทำนา เมนูเมี่ยงปลาทูค่ะ คือปลาทูตัวโตๆสดๆใหม่ๆค่ะ แล้วก็ผัก สดๆค่ะ ออร์แกนิก ขิงแก่หรือจะมาสู้ขิงอ่อน ขิงอ่อนต้องมาเบอร์หนึ่ง <laughs> สู้ สู้ สู้
โอ้โห เป็นยังไงล่ะสองทีมของเราเด็ดมากๆ
ใช่ใช่คือเหมือนกับว่าเห็นหน้าแม่ครัวปุ๊บก็แบบน่าจะทำอร่อย
เออ ใช่แล้วพ่อครัวนี่ก็ตั้งใจมาท้าแข่งแบบนี้เนี่ยเขาต้องมีของดีอะไรอย่างแน่นอน
เนาะ อืม ใช่
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปกันที่ลานประลองการแข่งขันค่ะแต่นนท์คะด้านหลังเนี่ยเขามีก่ออะไรกันนะอะไรอ่ะ
ครับผม อะไรครับ
เฮ้ยคุณผู้ชมค่ะไม่ธรรมดามากเลยไหนป้ายไฟอะไรอันนี้ไม่ใช่ป้ายไฟนะนี่เป็นกระดาษนะเออ
เดี๋ยวก่อน
นี่ไงพี่นนท์
นี่พวกเอ้ยเดี๋ยวก่อนดินี่พวกแกไม่ไปเรียนกันหรือไงเนี่ยฮะ
เดี๋ยวนะ เนาะ น้องผู้หญิงถือไม่แปลกไอ้ข้างหลังผู้ชายถืออ่ะฉันเห็น เฮ้ยมันยังไงเนี่ยมีอยู่สามเสียงดังดังคุณค่ะอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปเจอที่ลานประลองการแข่งขันนะคะ
ครับผม
เอา
มาเร็วมาถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปกัน
หายนนท์หน่อย